คาถานะโม
ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต ให้เพิ่มพูนขึ้นมา ทรัพย์สินเงินทองให้เพิ่มพูนขึ้นมา นึกสิ่งใดสมความปรารถนาทุกประการ อันนี้มาวางพวงมาลานะ ทำไม
นิดหน่อยนะ เริ่มจะเด่นละ
เป็นตัวแดงๆมาเลยนะ ติดตามจุดดีๆนะ
แดง เป็นเลขอะมันเป็นเลขไทยไม่ใช่เลขอาราบิกนะ เห็นเป็นเลขอาราบิกเดี๋ยว ถ้าเห็นนะเห็นเป็นเลขอาราบิกนะ ไม่ได้เห็นเป็นเลขไทยนะ เห็นเป็นเลขอาราบิกอะ มันง่าย แต่เห็นเป็นเลขอาราบิก อย่ากัดหูจะยุงอะ แม่ช่วยหน่อยนะแม่นะ ลูกไม่เคยขอเลยนะลูก เรื่องแบบนี้ลูกไม่ค่อยงมงาย แต่ลูกจะเชื่อแม่สักครั้งหนึ่งอะ แม่ให้อะไรก็จะไปซื้อจะไปบอกอย่างนั้น ก็จะขอโชคขอพร
ขนพองเลยถูนี่
จริง ลูกไม่เคยงมงายเรื่องหวยนะ แต่ถ้าแม่ให้ก็จะเชื่อ อ่ะ ได้ไหมนะ ถ้าไม่ให้ผมก็จะ